สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสงกรานต์ ศรีสังข์ คุณครูประจำชั้นอนุบาลสอง โรงเรียนบ้านโนนทองห้วยบาก วันนี้ขอนำเสนอห้องเรียนคุณภาพ เดินเข้ามาอันดับแรกจะเจอป้ายชั้นอนุบาลสองและรายชื่อคุณครูประจำชั้น ตรงหน้าประตู ชื่อผู้บริหาร ชื่อคุณครูประจำชั้น และก็ตารางกิจวัตรประจำวัน สถิติของนักเรียนแต่ละวัน สมาชิกของนักเรียนในห้อง ภายในห้องเดินเข้ามาก็จะเจอโต๊ะคุณครู อ่า มีสื่อเทคโนโลยีพร้อมใช้งาน ด้านนี้ก็จะเป็นเอกสารธุรการในชั้นเรียน อ่า ขอนำเสนอห้องน้ำอนุบาลสอง ห้องน้ำจะอยู่ในตัวห้องเรียนนะคะ อ่า ห้องน้ำสะอาดและก็ปลอดภัย มุมต่อไปคือมุมน้ำดื่ม มุมน้ำดื่ม มุมแปรงสีฟัน ผ้าเช็ดหน้า แก้วน้ำ ต่อไปนี้ก็จะเป็นมุมสื่อต่างๆ สื่อหน่วยการเรียนรู้ต่างๆ แต่ละหน่วยที่คุณครูจัดเตรียมไว้ แล้วก็มีโต๊ะเรียนที่สะอาดจัดเป็นระเบียบเรียบร้อย อ่า อีกด้านหลังจะเป็นมุมหนังสือเพื่อให้ความรู้กับเด็กๆ เพื่อหาความรู้เป็นมุมหนังสือ และก็สื่อต่างๆ ภายในห้องเรียนนะคะ ต่อไปก็จะเป็นมุมบล็อก อ่า มุมบล็อก มุมดนตรี อ่า แล้วก็มุมที่นอนหรือกระเป๋านักเรียนนะคะ อันอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นมุม อ่า สื่อการเรียนรู้ต่างๆ มีกระดาน มีพัดลม บรรยากาศภายในห้อง โล่งโปร่ง เป็นห้องเรียนที่โล่งโปร่ง อ่า เหมาะสำหรับการเรียนรู้ อ่า ส่วนภายนอกนั้นนำเสนอภายนอกห้องเรียน ก็จะมีป้าย นี่คือหน้าห้องชั้นอนุบาลสองค่ะ นี่ก็ภายในห้อง ภายในห้องเรียน ที่จัดการเรียนการสอนให้เรียบร้อย อ่า ดิฉันนางสาวสงกรานต์ขอนำเสนอห้องเรียนเพียงแค่นี้ ขอบคุณค่ะ